เฮ้ยพ่อค้าหนังสัตว์
ใช่ฉันคือพ่อค้าหนังสัตว์ ขอตีนตายหน่อยขอตีนตายหน่อย
ตีนกระต่ายมันหายากอ่ะ
อ้าวเขาหามาให้กันตั้งเยอะ
เอาอันนี้ไปแทนได้ไหม
อะไร ว้าวนี่คืออะไรมีสามแง่ง
ลองกินดู
ขอชิมหน่อย กระดูกแล้วนะในปากมึง ขอถุยทิ้งก่อนสิ่งนี้เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าตีนไก่
โอ้โหตีนไก่ต่อไปนี้ข้าจะ ต่อไปนี้ข้าจะให้ทุกคนหาตีนไก่มาแทนตีนตายแล้วเจ้าอยากได้อะไร
ข้าอยากได้ของดี
โอ้ของนี้มีให้อยู่แล้วรอแป๊บนึง เอาไปเลยของดีโอ้
เฮ้ ย
อันนี้คือขวานที่สามารถเฉาะเจ้าจิ้งจอกภายในเฉาะเดียว
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอได้ไหม
ฮะ เอาไปเลยค่าย
ขอบคุณครับโอ้ตีนไก่